สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องฟ้าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปชม Toyota Sienta มาติดกล้องรอบคันนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาของ Data System เองเลยนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังได้ติดตั้งนะคะ แล้วก็จูนกล้องนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปชมแล้วก็การใช้งานของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ นี่นะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของ Data System นะคะ ตัวนี้ สาม ดี นะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกน้องฟ้าขอใส่เกียร์ถอยก่อนเนาะ เพื่อดูกล้องนะคะ นี่เลยกล้องถอยนะคะ แล้วก็ตบด้านขวาเป็น เลี้ยวขวานะคะ ตบด้านซ้ายเป็นเลี้ยวซ้ายนะคะ นี่เลยกับเพื่อจะดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กดรอบคัน ตามด้วยถ้าเราจะเข้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศายังไงนะคะ นี่นะคะ browse วิดีโอนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เข้าวิดีโออีกหนึ่งทีค่ะ แล้วกดดูเมนูค่ะ แล้วเข้าตรง play play นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมมองกล้องซ้ายขวานะคะ กดหนึ่งทีนะคะ ตัวนี้จะเป็น front หน้านะคะ นี่นะคะ back หลังนะคะ left ซ้ายนะคะ right ขวานะคะ ตัวนี้เลยเนี่ยค่ะ เราจะกลับไปเมนูเดิม System นะคะ เข้าตั้งค่าเนี่ยนะคะ Driving นะคะ การตั้งค่าการบันทึกวิดีโอเนาะ Defense Time คือลูกค้าเวลาจะเลือกนะคะ การตั้งค่าเวลาบันทึกกล้องรอบคัน ลูกค้าอยากบันทึกเวลาไหน ก็คือ หนึ่ง นาที หนึ่ง ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งชั่วโมง สอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้เวลาลูกค้าดับรถนะคะ แต่อันนี้เราตั้งเป็นอ่า no defense time นะคะ ตัวนี้ย้อนกลับนะคะ ตามด้วยนะคะ นี่เลยที่สำคัญที่สุดนี่ setting นะคะ ตั้งกี่วินาที เวลาเข้ากล้องถอยเราตั้ง ห้า วินาทีนะคะ ซ้ายขวาเลี้ยวไหม เห็นกล้องรถหรือเปล่า กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือเปล่านะคะ Viewing setting นะคะ ตัวนี้เลย ก็คือลูกค้าอยากได้มุมกล้องแบบไหน เราตั้งไว้ ห้า มุมเนาะ ก็เราตั้งแบบพื้นฐานเลย setting วิดีโอแบบพื้นฐานปกติเลย มุมมองนะคะ หรือว่าจะเอา สาม ดี แล้วแต่ลูกค้าได้สบาย การสะดวกสบายก็คือที่เห็น สามร้อยหกสิบ องศาเมื่อกี้เลย นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ นี่เลยคือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของ Data System สาม ดี เรียบร้อยค่ะ การรีวิวนะคะ นี่เห็นรอบคันจริงๆ สาม ดี ชัดจริงนะคะ เวลาเจออุบัติเหตุก็นี่เลยเห็นชัดๆกันแบบนี้นะคะ คุณภาพเยี่ยมเลยนะคะ ไม่ perfect จริง ไม่ Data System นะคะ วันนี้น้องฟ้าฝากผลงานดีๆจากน้องฟ้าด้วยนะคะ วันนี้น้องฟ้าขอตัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ